อ่ะคราวนี้อ่ะลองพูด
ก็ เกฟเกฟก็อาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องที่สุด
เขาไม่รู้เรื่องหรือเราไม่รู้เรื่อง
Boss จะพูดให้คนอื่นไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ครูสัมผัสได้นะครับ
นั่นแหละ ครับนั่นแหละเกฟก็ก็ดีไม่รู้รู้สึกเกฟฮาฮาดีตั้งแต่ ตอนแรกคนอาจจำเกฟได้แล้วเหมือนจะเปลี่ยนเป็นคนละคนแต่ก็ดีแล้วที่ดีแล้วที่เปลี่ยนเพราะตอนนั้นมันดู นิ่งๆไงไม่รู้ตอนนี้ก็ฮาดีก็
อืม
ให้เกฟสอน act acting แบบบางทีเกฟก็ชวนไปเล่นหนังผีอะไรไปเลย นั่นแหละก็ก็ดกดีครับ
เออ
นั่นแหละ ก็มีแค่นี้
อยากเล่นละคร
ใช่ครับเกฟชอบเคยเล่าให้ฟังว่าอะไรอยากอยากแสดงหนังผีคิดเรื่องอะไรไม่รู้ทุกวันนี้มันยังไม่เข้าใจเลยว่าเรื่องมันคืออะไร
อืม
คือหนูเคยแบบเปิดใจกับเขาสองคน
เล่า อะไรหนังผีอะไรก็ไม่รู้
เปิดใจกัน
ใช่
เราหนังผีมันบอกว่ามันเปิดใจ
มันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่มันมีเรื่องอีกค่ะมันแบบมีหลายเรื่อง
อืม
ครับ แค่นี้นะมั้ง